เห็นหน้าจอแบบนี้แน่นอนวันนี้ชีวิตติดสุ่มมาอันแรกแผนที่ของเราเป็นแมปอะไรเฮ้ยวันนี้เราได้ไปทะเลทรายทุกคนตัวละครสายฟรีหรือสายเติมดูท่าแล้ววันนี้เราจะดวงดีได้สายฟรีด้วยแหละมาของสำคัญเลยจะได้รถอะไรกันวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะจะเดินเหรอเฮ้ยตามสัญญาเดินก็ต้องเดินแล้วแหละโอ้โห เดินเครื่องยนต์ไม่มีแน่นอนล้อไม่มีแน่นอนหม้อน้ำไม่มีแน่นอนพุ่มพวงอ่ะลองดูแต่ถ้าเราขี่พุ่มพวงก็ไม่เท่ากับเดินเลยดิใช่ไหมโอเคมันได้มันได้เอาไปด้วยแล้วเราควรมันไปไหมถ้างั้นนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องพุ่มพวงเพราะถ้าเอาพุ่มพวงไปเราก็จะเท่ากับไม่เดินใช่ไหมจะโกงๆไปหรือเปล่าร้านลุงสมดุยห้ามทำอะไรเลยห้ามทำอะไรกับลุงแกทั้งนั้นอ่ะขออาวุธดีๆยังไงก็ขออาวุธดีๆไว้ก่อนไม่งั้นไม่รอดแน่นอนอาวุธอะไรอะระเบิดเด้อโอ้ my god ระเบิดอ่ะอีกชิ้นหนึงอีกชิ้นหนึงอีกชิ้นหนึงขออะไรแบบยิงยิงได้หน่อยยิงยิงได้หน่อยยิงยิงได้มันให้ยิงจริงๆว่าให้มันให้เพนบอลว่ะโอ้โหโอ้ my god เพนบอลอาหารอย่างน้อยถ้าจะให้เดินขออาหารดีๆอ่ะจริงๆขออาหารแบบดีๆเลยขนมปังโอเคอยู่ทั้งนั้นนะโอเคขนมปังหนึ่งนะแอปเปิลเฮ้ยแอปเปิลเจอบ่อยอยู่โอเครอดแล้วโอเคสายฟรีเดินอ่ะแน่นอนให้ดูตัวละครก่อนสายฟรีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะเออไม่มีของอะไรสักชิ้นเลยอ่ะมาประเด็นเดียวก่อนนะเอาประเด็นแรกก่อนพุ่มพวงนี่น่าจะไม่เอาไปถ้าเอาไปมันน่าจะไม่ใช่การเดินถูกไหมหรือเปล่าเอาไปได้ไหมมันมันก็เอาไปได้แหละมันก็เอา feel อย่างนี้ไงก็ประกอบแล้วก็ดันไปเหรอหรือว่าต้องเดินลากอย่างนี้เหรอนี่ช้ากว่าเดินธรรมดาอีกเนี่ยโอ้โหดูแล้วประเด็นที่สองประเด็นที่สองนะสายฟรีพี่จะไปเอาปืนเพนบอลที่ไหนมาสายฟรีไม่เคยไปถึงนู่นเลย สองหมื่นห้าพัน เลยอ่ะเอาแอปเปิลมาก่อนเผื่อไม่เจอบ้านเอาแอปเปิลดันรถได้ไหมปึ๊บไปลำบากลำบนแท้เนี่ยถ้าเราไปอย่างนี้มันก็เท่ากับการโกงใช่ไหมเท่ากับเราไม่ได้เดินเนี่ยอันนี้คือชิลเลยนะไปได้นะชิลๆเลยเห็นปะแต่อย่างนี้ไม่มีปัญหาไปได้เรื่อยๆแต่ไม่เอาเอ่อความเร็วอ่ะความเร็วประมาณนี้หนึ่ง สอง สามขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ถ้าเราลากไปด้วยความเร็วตกตกเยอะเลยแถมลำบากลำบนกว่าเก่าด้วยเฮ้ยแต่มันก็เอาไว้ลากของได้นะลองเอาติดไปก่อนแล้วกันแต่มันเดินลำบากนี่สิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรามาเดินเรามาเดินเรามาเดินเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่พี่จะถึงเนี่ยฮะสองหมื่นห้าถึงยังอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะถึงยังโอ้ยเรามาเดินเรามาเดินเรามาเดินโอ้ลืมเลยลืมเลยขอบคุณสมาชิกใหม่น้องกายเกมมิ่งของเราด้วยอย่าลืมว่าสมาชิกใหม่ได้ดูคลิปฟรีก่อนใครนะครับผมแล้วก็ขอบคุณภาพ fan art สวยๆเหล่านี้ด้วยเย้แล้วก็ทุกคนรอเรื่องผีใช่ไหมพี่ว่าแบบนี้มันเดินช้าเออเดี๋ยวมันกดวิ่งได้ไหมอ่าวิ่งวิ่งได้วิ่งได้ทุกคนรอเรื่องผีใช่ไหมพี่มีเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องตอนที่พี่ไปเข้าค่ายธรรมะตอนนั้นพี่อยู่ประมาณมสองอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนี้เมื่อวานมีคนถามพี่ว่าทำไมปหนึ่งพี่ถึงยังอ่านหนังสือไม่ออกมันไม่เชิงอ่านไม่ออกนะแต่ว่ามันสะกดได้แค่บางคำเพราะว่าพี่อ่ะเข้าเรียนช้าไปหนึ่งปี พี่เรียนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองพอขึ้นอนุบาลสองพี่เจ็ดขวบแล้วคุณครูบอกว่าเกณฑ์น้องต้องขึ้นปหนึ่งแล้วนะคะก็เลยจบอนุบาลสองปุ๊บก็ถูกบังคับขึ้นปหนึ่งเลยไม่ได้เรียนอนุบาลสามนะทุกคนเพราะว่าเกณฑ์อายุมันเกินก็เลยทำให้ พัฒนาการอ่ะไม่เต็มที่ก็เลยขึ้นปหนึ่งเลยแต่ก็ไปอ่านได้ตอนที่ขึ้นปหนึ่งนะไม่ได้เรียนรู้ช้าอะไรขนาดนั้นอ่ะมาเข้าเรื่องผีของเราต่อไอ้จะไปดีๆได้ไหมเนี่ยพุ่มพวงอ่ะไม่เอาไปแล้วพอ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 ไปไม่งั้นพี่ว่าเราไม่เจอบ้านแน่นอนเลยมันจะเจอทุกๆเกือบ หนึ่งพัน เมตรเลยอ่ะเออถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอเลยอ่ะมาเรื่องผีต่อมันจะได้มีสมาธิด้วยตอนนั้นน่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนมสองอายุประมาณสิบสี่พี่ก็ไปเข้าค่ายธรรมะที่วัดแห่งหนึ่งอ่ะเราจะไม่เอ่ยชื่อวัดแล้วกันเนาะวัดนี้ก็เป็นวัดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างดังไปถึงก็บรรยากาศปกติเลยโอ้ยร่มรื่นสวยงามมาถึงปุ๊บแน่นอนพระก็ต้องแยกชายและหญิงถูกไหมผู้หญิงก็นอนกับแม่ชีผู้ชายก็นอนในโบสถ์กับพระอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นอนกับพระนะนอนในโบสถ์ของพระเออนอนกับพระประธานอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยวัดนี้ก็จะเป็นวัดชื่อดังประมาณหนึ่งมีประวัติอะไรนิดๆหน่อยๆตอนกลางวันก็ปกติเราก็ทำกิจกรรมธรรมะมีการสวดมนต์นั่งสมาธิวิปัสสนาคุยถามตอบเรื่องสมาธิอะไรกันสนุกสนานอ่ะพอตกเย็นตกค่ำมันก็มืดมันก็เงียบเพราะมันคือวัดถูกไหมบรรยากาศมันก็ได้ทีนี้เข้าค่ายธรรมะมันจะนอนเร็วกว่าค่ายลูกเสือทุ่มหนึ่งเขาก็ปล่อยให้เข้ามาเตรียมนอนแล้วทุกคนก็อาบน้ำอาบท่าไปนั่งสมาธิมากินข้าวเสร็จปุ๊บมารวมกันในห้องเตรียมนอนอ่ะห้องนอนเป็นยังไงห้องนอนมันจะเป็นโบสถ์กว้างๆทุกคนนึกภาพตามมานะมันคือโบสถ์กว้างๆที่มีพระประธานรูปใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่ประมาณสูงสักถ้าถ้าจากความรู้สึกนะน่าจะ สี่ถึงห้า เมตรองค์ใหญ่มากพระองค์เนี้ยก็มีประวัติว่าเออเป็นพระที่อยู่ในตั้งแต่อยุธยาอยู่กับยุคสงครามมาแล้วก็เหมือนกับว่าพระองค์เนี้ยก็หนีอ่าเขาหอบหนีมาจากฝั่งอยุธยาสมัยบ้านเมืองกรุงแตกอะไรเงี้ยเขาก็หอบออกมาแล้วก็มาประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้นี่เล่ามาตั้งนานเพิ่งจะหกร้อยเมตรเองโอ้ท้อเหลือเกินอ่ะไปต่อไปต่อทีนี้พระรูปนี้ก็อยู่มานานและนานมากน่าจะเกินร้อยปีแน่นอนแหละก็มีการบูรณะซ่อมแซมอะไรกันก็ว่ากันไปช่วงจะนอนอ่ะเรื่องเล่าห้องนอนไม่ครบอ่ะมีพระอยู่ตรงกลางเป็นพระประธานตรงกลางพอชั้นสองคือโบสถ์ชั้นหนึ่งด้านล่างอ่ะจะเป็นเหมือนกับที่เก็บของจะเป็นห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยและชั้นสองคือโบสถ์พี่ก็ไม่ไม่เข้าใจหลักการวิธีการสร้างของเขานะทีนี้หรือมันไม่อาจจะไม่เชิงเป็นโบสถ์แต่เป็นที่ประดิษฐานของพระพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่แล้วกันทีนี้ตอนกลางวันพระท่านก็บอกว่าเออกลางคืนอย่าดื้อนะพระองค์นี้ท่านดุนะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าพระองค์นี้อยู่มานานแล้วก็พระแหละคือคนเล่าประวัติให้เราฟังแต่ไม่ได้เล่าในในวันแรกที่ไปถึงนะเล่าในวันที่สองที่เราไปถึงเดี๋ยวมีเหตุผลเดี๋ยวที่เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นวันที่สองวันแรกไม่ได้เล่าแต่วันแรกท่านก็บอกแค่ว่าเอออย่าเสียงดังกันนะเออข้างบนมีพระนะเกรงใจพระบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เราก็เตรียมนอนกันแล้วเพราะมันประมาณทุ่มกว่าทุ่มครึ่งก็เตรียมนอนกันทุกคนก็เตรียมนอนกันเต็มที่ห้องเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นชั้นสองมันเป็นปูนหมดใช่ไหมหน้าต่างเป็นสมัยใหม่นะเป็นกระจกบานเลื่อนหมดเลยกระจกหมดเลยนะเป็นบานเลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ทุกคนก็ร้อนใช่ไหมห้องมันก็มีแค่พัดลมกินก่อนอ่ะเบรกไว้ตรงนี้แป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตายเอาปุ๊บหยิบอืมเราเฮ้ยเฮ้ยหยิบไม่ได้เหรอเฮ้ยหยิบไม่ได้เดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนมีปืนแต่ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยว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 สายฟรีจะมาตายตรงนี้ไม่ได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 ้ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะปุ๊บวิ่งวิ่งกระโดดออกมาพักก่อนพักก่อนฮึบโอเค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 มาทางนี้มาทางนี้โอเคมันน่าจะติดเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ติดมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อ่ามามามาเข้ามาเข้ามาวิ่งหนีแล้วไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยเราไปแล้ว bye bye จะรอดอยู่นะโอเคทีเนี้ยพอตอนจะลงนอนทุกคนก็เปิดหน้าต่างกันหมดอ่ะมันร้อนพี่ก็ออกใช่ไหมว่ามันร้อนเพราะมันเป็นห้องกระจกที่ปกติมันควรจะเปิดแอร์พอทุกคนเปิดหมดเปิดพัดลมอ่ะก็มีทุกคนก็จะแขวนผ้าอะไรเงี้ยผ้าที่อาบน้ำเปียกๆมาไว้ตามขอบหน้าต่างนึกออกใช่ไหมไว้ตามหัวนอนอีตรงจุดที่พี่นอนอ่ะหัวของพี่ก็จะชิดอยู่กับหน้าต่างบานนึงมันก็จะมีเพื่อนนอนข้างๆกัน สองสาม คนหมายหมายถึงเพื่อนที่สนิทนะนอนด้วยกันข้างๆ สองสาม คนแล้วก็จะคั่นด้วยคนที่แบบเราไม่ได้รู้จักเขาก็นอนกันอีกเป็นกลุ่มๆ สองสาม คนก็ชิดๆกันใครรู้จักก็จะชิดๆกันหน่อยไม่รู้จักก็จะห่างๆกันหน่อยเราก็เริ่มลงนอนกันแต่ก็รู้อยู่ว่ามันไม่หลับง่ายๆหรอกใช่ไหมทุกคนเพราะเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะก็ต้องมี feel พูดคุยแล้วก็หยอกล้อเล่นกันเสียงดังคิกคักคิกคักครูเขาก็เข้ามาดูว่าเฮ้ยนอนนอนเสียงดังอะไรกันนักอะไรอย่างงี้เราก็พยายามเงียบกันพยายามนอนกันจังหวะที่นอนจังหวะแรกก่อนนะไม้แขวนเสื้อที่แขวนอยู่ตรงหน้าต่างมันร่วงโพละไม่ใช่ตรงพี่นะตรงข้างๆข้างๆถัดมาจากพี่สักประมาณบานสองบานพี่จำเป๊ะๆไม่ได้ประมาณบานสองบานมันร่วงโพละลงมาเขาก็ตกใจกันตอนแรกก็สะดุ้งแต่ว่ามันสะดุ้งตรงแค่ตรงนั้นโอ้ยพี่จะโดนพายุไหมเนี่ยพอคิดว่าลมพัดก็ไม่ได้คิดอะไรกันถ้าพี่กระโดดขึ้นพายุพี่จะลอยไปถึงแสนเลยได้ไหมมีโอกาสไหมมีโอกาสไหมเออเข้าพายุไปแล้วขอหลุดไปนี่หลุดไปทางนู้นหลุดไปทางนู้นนะขอหลุดเอ้ยเฮ้ยมันไหลย้อนโอ้โหมันโยนพี่กลับมาบ้านอ่าย้อนกลับมาหลายร้อยเลยโอ้โหเดินแทบตายอ่ะทีนี้จังหวะแรกก็ไม่ได้คิดอะไรไอคนนั้นมันก็เอาไม้แขวนลงก็คิดว่าลมแรงทีนี้ลมลมไม่มีเลยนะคืนนั้นจำได้ว่าลมไม่มีเลยบรรยากาศนิ่งสนิทลมไม่มีอากาศก็ค่อนข้างอบอ้าวอยู่ๆทุกคนกระจกบานเลื่อนอ่ะถัดจากพี่ไปนี่แหละบานสองบานอีตรงที่น้ำมันหล่นเลยอ่ะมันเลื่อนปิดปึ้งปึ้งแบบโคตรแรงสะดุ้งแบบที่นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะยี่สิบสามสิบคนที่รอบๆใกล้ๆหน้าต่างสะดุ้งหมดพี่ก็สะดุ้งเกือบลุกขึ้นมาดูกันเฮ้ยถามเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเออก็คุยกันทุกไอ้นั่นมันก็ลุกขึ้นไปดูมันก็ลองไปเลื่อนหน้าต่างดูมันมันก็เห็นหน้าต่างแล้วก็ชะโงกไปดูไม่มีลมไม่มีอะไรนะแต่ก็ไม่เห็นใครเพราะมันเป็นชั้นสองนึกออกไหมไม่มีทางที่คนจะมาเลื่อนปิดได้อ่ะลมไม่มีคนเลื่อนปิดไม่ได้เพราะมันเป็นชั้นสองมันก็ไม่เอาแล้วตรงหน้าต่างตรงนั้นมันเลื่อนมันเลื่อนหนีเลยมันไม่นอนแล้วตรงหน้าต่างพวกพี่ก็อ้าวมันไม่อยู่แล้วพี่จะอยู่ยังไงล่ะเฮ้ยไปด้วยดิพวกที่ชิดหน้าต่างทั้งหมดเลยนะดึงเสื่อลงไปเอาเท้าไปชิดแกอีฝั่งตรงกลางห้องหมดเลยอ่ะเรายอมอยู่ด้วยกันทีนี้ทุกคนหลับหมดก็ก็ตอนหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรตึงตังอะไรแต่ก็ปิดหน้าต่างกันหมดเลยนะทีนี้ยอมร้อนก็คือเป็นความเห็นส่วนรวมว่ายอมร้อนทุกคนก็กลัวกันหมดนอนเกาะกันที่เพื่อนข้างๆก็นอนเกาะกันใหญ่ทีนี้อะกลัวกันใหญ่ มันก็จะมีเด็กเฮลๆที่ไม่นอนอะไรบ้างดึกๆใช่ไหมอันนี้นอนหลับกันหมดแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พี่ไม่เห็นแล้วเป็นช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองมันก็จะมีเพื่อนหลายคนนะพี่จำไม่ได้ว่ากี่คนแต่เขาหลายคนมากเลยที่วิ่งไปหาพระแล้วก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้พระฟังเขาบอกว่าช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขานอนไม่หลับแล้วเหมือนกับเขาไปห้องน้ำพอเขาไปห้องน้ำเสร็จแล้วก็มานอนแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่หลับเขาหันไปที่พระประธานเขาก็คิดว่าเออจะหันไปไหว้พระก่อนนอนอะไรเงี้ยเขาก็มองไปที่พระประธานเขาเห็นคนหนึ่งชุดเหมือนเพชฌฆาตใส่กระจงจงกระเบนสีแดงอ่ะเขาใส่ชุดเหมือนเพชฌฆาตก็เสื้อไม่ใส่แล้วก็ถือดาบมาเล่มนึงแล้วหัวขาดเขาก็เดินถือหัวมาเอาหัวเนี่ยไปวางบนมือพระประธานแล้วเขาก็เดินลำเดินลำอยู่รอบตัวของนักเรียนทุกคนเลยคนพวกเนี้ยพวกประมาณไม่รู้กี่คนเนี่ยเขาก็รู้สึกกลัวเออไม่มีของกินให้พี่เลยเนาะเขาก็รู้สึกกลัวกันใช่ไหมเขาก็แบบนอนคุมโปงจนถึงเช้าเขาก็บอกว่าเขาชำเลืองไปมองอ่ะเห็นลำอยู่อย่างนั้นนานมากๆนานขนาดไหนไม่รู้แต่นานมากๆพอตื่นเช้ามาคนที่เขาพวกเนี้ยเขาเขาก็ก่อกลุ่มกันใช่ไหมหลายคนเลยเขาก็ไม่รู้จักกันด้วยเขาก็เดินไปบอกพระเออพระก็ประมาณกี่คนพี่ไม่แน่ใจก็รวมๆกันอะหลายคนอยู่เขาก็แบบเนี่ยเมื่อคืนเห็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเมื่อคืนเห็นคนมาลำดาบว่ะเมื่อคืนเห็นผีหัวขาดว่ะคือพูดตรงกันแบบหลายๆคนมากเลยที่เขาไม่รู้จักกันอะเขาก็เลยพระก็เลยบอกว่าเออเมื่อคืนน่ะไม่มีอะไรหรอกก็คงจะดื้อเสียงดังอะไรกันอย่างนี้ละมั้งเขาก็มาเตือนหลวงพ่อก็บอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระในสงครามแล้วก็ย้ายหนีมาจากอยุธยาก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนเฝ้าของพระรูปนี้แหละนี่พี่เดินมาสิบห้านาทีนะน้องคิดดูพี่เพิ่งถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนาทีละหนึ่งร้อยเมตร โอ เอ็ม จี มากแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้กลางคืนมืดตื้อเลยก็เลยบอกว่าพวกเราอาจจะไปเสียงดังกันก็เลยมาเตือนแหละก็คือไม่อยากให้เราดื้อไม่อยากให้เราไปรบกวนไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้แหละแต่ก็เรานอนคืนเดียวนะอีกวันหนึ่งเราก็กลับแต่คือก่อนกลับเราก็กราบไหว้พระประธานแล้วก็ขอโทษขอโพยไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรกันนะขอโทษนะครับแค่นั้นก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรตามกลับไปถึงบ้านอะไรขนาดนั้นฟ้ามืดจังเลยเมื่อไหร่พี่จะเจอบ้านสักหลังหนึ่งนะอาหารก็ไม่มีทุกคนพี่จะเอาอะไรไปรอดก่อนทุกคนว่าพี่จะรอดไหมพี่ว่าพี่ไม่รอดอ่ามีอีกเรื่องนึงเมื่อวานน้องคนหนึ่งเขาโพสต์เรื่องเออเขาถามเรื่องเกี่ยวกับค่ายลูกเสือเขาบอกว่าเขาเคยเจอผีที่ค่ายลูกเสือแล้วพี่บอกว่าเอ้ยพี่ก็เคยมีประสบการณ์หนึ่งนะแต่ว่ามันไม่เชิงเจอผีนะเป็นเรื่องที่เจอในนั้นแล้วกันก็ไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วตอนจังหวะที่เรากำลังจะกลับไม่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 ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เล่าผิดคือมันเป็นค่ายลูกเสือเราอะไปเข้าค่ายลูกเสือกันใช่ไหมแล้วค่ายมันก็จะเป็นค่ายใหญ่เพราะมันเป็นค่ายทหารเราก็จะมีการเข้าค่ายพร้อมกับโรงเรียนอื่นซึ่งจังหวะที่วันที่เป็นวันที่เราต้องออกคือวันที่เขาจะได้เข้ามาทำกิจกรรมวันแรกถูกไหมอ่ะแล้วในวันที่เราเราเตรียมจะกลับอ่ะมันเป็นเวลาทับซ้อนเขาก็ไปทำกิจกรรมเล่นนงเล่นน้ำอะไรประมาณนี้แต่โรงเรียนที่มาคือมันเป็นโรงเรียนที่ใกล้ๆพี่ก็เลยมีความที่รู้จักเพื่อนในโรงเรียนนั้นเป็นบางคนอีก่อนจะกลับเนี่ยเรากลับประมาณช่วง บ่ายๆเขาก็ไปทำกิจกรรมกลับมามีเพื่อนของโรงเรียนนั้นมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ไปทำกิจกรรมในทะเลมาแล้วมีเด็กคนนึงจมน้ำมาสุ่มขออาหารอาหารที่ดีพี่กิตรอมากอ่า ฮ่าอาวุธชั้นดีว้าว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 แต่เขาบอกว่ากิจกรรมต้องยกเลิกกลางคันเพราะว่ามีนักเรียนคนหนึ่งจมน้ำในข่าวตอนนั้นน่ะได้ยินว่าเสียชีวิตหนึ่งคนนะแล้วก็ว่าเพื่อนมาเล่าเสร็จใช่ไหมประมาณแป๊บเดียวไม่ได้นานมากก็เขาเรียกแยกย้ายแล้วก็รวมตัวแล้วก็เฮ้ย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 รถผีสิงรถผีสิงแล้วเขาก็เรียกขึ้นรถเลยพี่ก็ขึ้นรถกลับแล้วพออีกประมาณสองวันเพราะว่าหลังจากเข้าค่ายมามันก็จะติดเสาร์อาทิตย์พอดีไปพฤหัสศุกร์เข้าค่ายกลับมาก็เสาร์อาทิตย์วันจันทร์มาก็ได้ไปเจอเพื่อนคนนั้นอีกก็เออเพื่อนเขาก็บอกเออตามนั้นเลยก็มีข่าวกันเต็มเลยว่าเออมีคนเสียชีวิตจริงๆแต่คือมันเป็นวันที่เราออกไงมันก็เลยแบบเราไม่ได้เป็นคนเจออะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมทุกคนพี่กำลังจะตายพี่กำลังจะตายสักยันต์เอาไว้สักยันต์กันผียันกันผียันอะไรของพี่วะเนี่ยยันผีเสื้อราตรีเอ้ยเงินก็ไม่มีจะสุ่มแล้วสุ่มได้ครั้งเดียวยังจะให้ปากกาพระจันทร์ไอเทพเจ้าให้ของดีๆกับข้าอ้าวหลงทาง <laughs> ไอเทพเจ้าให้ของดีๆกับข้าไม่ได้หรือยี่สิบนาที สองพัน เมตรนี่คือรีบที่สุดแล้วนะมันได้นาทีละประมาณร้อยเมตรเองไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันน้องรักทุกคนเป็นสุ่มที่ทรมานตับไตไส้พุงมากในที่สุด challenge เดินก็มาแล้ว challenge ที่พี่หวังว่าจะไม่ออกที่สุดนะเอาแล้วค่าความหิวหมดแล้วต่อไปก็เลือดแล้วโอ้ยเมื่อยนิ้วสุดๆเลยทุกคนนี่คือกดวิ่งค้างกดเดินค้างจนแบบปวดนิ้วไปหมดแล้วทุกคนขอคนละหนึ่งใจกดไลค์พี่ได้ไหมใครยังไม่ได้กด sub กด sub ให้พี่หน่อยได้ไหมครับโอ้แล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะมีคอนเทนต์จากกงล้อมหาภัยด้วยนะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นกงล้ออะไรของเราเข้ามาใหม่เฮ้ยเลือดหมดแล้วแล้วเช้าแล้วแล้วผ่านไปเอาไงพี่กดเกิดให้หนึ่งทีมาเฮ้ยพี่กดผิดโอ้ยบอกจะกดเกิดให้ใหม่ไปกดกลับล็อบบี้เฉยเลยเอาไม่เป็นไรวันนี้คงฟังเรื่องผีกันอย่างสะใจแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไม่รู้จะพิมพ์อะไรพิมพ์รักพี่กิตมาเยอะก็ได้ไปแล้วทุกคนรักทุกคนเลยนะครับฝันดีบ๊ายบายจุ๊บๆ